ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่บาร์เซโลนาค่ะ เป็นปราสาท ที่เวลาเขามาเที่ยวกันอ่ะ เขาก็จะมาเช็คอินที่นี่ เป็น signature ของเขานะคะ แต่จำชื่อปราสาทไม่ได้
อุ้ยโอ้โหพูดตั้งนานปราสาทแต่จำชื่อปราสาทไม่ได้
ปราสาทอีหยังสักอย่างนี่แหละ
search เอาโลดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกำลังจะดีเลยเขาเรียกว่าท่าดีทีเหลียวที่รักอ่ะไป โชว์โชว์คนเยอะมากทุกคน แต่ว่ามันกำลังแบบปรับปรุงด้วยเนาะ
คนเยอะมาก ใช่ใช่เขาก่อสร้างกันอยู่
เออมันก็เลยแบบ อ่ากำลังก่อสร้างกำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับ คนหลายแหงนะครับ แล้วก็ต่อยังไม่กล้าตั้งกล้องย่านเขาวิ่งเล่ากล้องนะครับ <laughs> ก็ได้แค่มุมใกล้นี่แหละครับ ทุกคนเนาะเบิ่งเอาเด้อครับ
สนามฟุตบอลบาร์เซโลนาจ้า เข้าไปดูข้างในกัน
ขึ้นได้ใช่ปะ ขึ้นได้เนาะ สนามฟุตบอลครับ ชอบมาสนามฟุตบอล นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศ
เนี่ยเวลาคนเขามา เวลาคนเขามาดูบอลเขาก็จะมาซื้อตั๋ว ซึ่งซื้อยากมาก
เข้าไปอีกเหรอ
ตอนนี้สนามฟุตบอลใหญ่เขาก่อสร้างเขาแบบเหมือนกับว่าต่อเติม
สร้างเพิ่ม สร้างเพิ่ม อันนี้ ที่เราจะไปเป็นอะไรสนามปกติ ใช่ปะ
แต่มันอยู่ในโดมนั้นไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เข้าไปไหม
อ่าลองดู อ๋อสร้างเพิ่ม แต่งตัวบาร์เซโลนาได้อยู่นะ ฮะ
ฮะ
แต่งตัวบาร์เซโลนาได้อยู่นะ
ได้ค่ะ
นะเดินนี้มันค่อยร่มเนี่ย สนามฟุตบอล น่าจะเข้าได้นะ
เดี๋ยวลองไปดูว่าเข้าได้ไหม
นั่นไงข้างใน ข้างในครับมา
อันนี้น่าจะเป็นร้านที่เขาขายของชำร่วยของนักฟุตบอลเสื้อบอลลูกฟุตบอลกางเกงบอลรองเท้า ลองลอง
ฮะเข้าอยู่นะ นี่ไง นี่ไงอันนี้มันโฟโต้
ไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องให้เข้าไปหรือเปล่า
ลองถามเขาก่อนก็ได้
อ๋ออันนี้เป็น ที่เขาขายเสื้อผ้าของนักบอลไง
ข้างล่างก็ ตอนไปแมนยูก็อย่างเงี้ย ไปซื้อ ปาสอ
อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเขาทำเป็นแบบ จำลองอ่ะเนี่ยเวลานั่งอย่างเงี้ยก็จะนั่งอย่างเงี้ยแต่มันใหญ่มากๆมันไปเร็วอ่ะ
เออ นี่อันนี้ก็ได้
นี่นี่ตรงนี้
อันนี้สถานที่ซื้อบัตรใช่ไหม อ่าเวลาคนซื้อบัตรมาซื้อบัตรที่นี่ ช่วงนี้เขาก็กำลังปรับปรุง
ใช่ปิดปรับปรุงอยู่
ปิดปรับปรุงสนามอันนี้คือราคาเวลาเขาซื้อตั๋วใช่ปะ ใช่ไหมเวลาเขาซื้อตั๋ว
อันนี้น่าจะซื้อตั๋วเข้าชมแต่ไม่ได้เป็นฟุตบอลแมตช์ใหญ่ๆอ่ะเพราะแมตช์ใหญ่ๆราคานี้ไม่ได้หรอกราคามันแบบเป็น
อ๋อ อ๋อ ราคาอลัง
ใช่
หมายถึงว่าตั๋วฟุตบอลนี่ราคาเป็นหมื่นใช่ปะ คนเยอะมากนะอันนั้นเขาน่าจะมีการแสดงอะไรแล้วป่ะ อันนี้เขากำลังปรับปรุงนะครับทำแบบใหญ่โตมโหฬาร ซื้อตั๋วหนึ่งใบเนี่ยครับ <laughs> แต่ว่ายังบ่มีนักฟุตบอลเตะเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นที่ขายตั๋วนะครับ ชมกันไป ทริป ทริปสเปนสวิตมาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้มาแบบทัวร์เพราะฉะนั้นอยากไปไหนก็ไปไปถึงเราอะอยากไปไหนไปไป <laughs> ไปโลดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปข้างหน้าก่อน อ่ะ อันนี้คือทริปไปไปหมายถึงเราอยากไปไหนก็ไป เนี่ย อ่ะ อันนี้บาซ่า Immersive Tour อันนี้เป็นอะไรอ่ะ การแสดงเหรอ่ะ ที่นี่ก็สรรหากิจกรรม
น่าน่าจะมีโชว์ข้างใน
อ๋อ น่าจะเป็นโชว์ อันนี้น่าจะหมดไหม หาทุกคนลองดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย แบบนี้เลย เนี่ยครับ มันก็ใหญ่ไม่รู้จะเดินสุดหรือเปล่าเนี่ย